สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูต้มจืดซี่โครงหมูใส่มะระจีนเด้อจ้า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงกับส่วนผสมมีอิหยังแหน่เด้อจ้า เริ่มแรก อันนี้คือมะระจีนเด้อจ้า เก็บมาจากสวนเด้อจ้า สองลูกใหญ่ๆเนี่ย สองลูก ลูกใหญ่กับลูกน้อยเด้อจ้า อันนี้รากผักชี กระเทียม พริกไทย ที่ตำละเอียดปนกันแล้วเด้อจ้า นี่คือซี่โครงหมูที่หั่นเป็นท่อน ซี่โครงหมูมื้อนี้มีเนื้อหลายๆเด้อจ้า ติดเนื้อหลาย เนื้อหลายเกินไป ข้อยสิหั่นออกให้ หั่นออกแยกไว้ให้แฟนทอดต่างหากอะจ้ะ มันหลายไปโพด ส่วนอย่างอื่นก็มี ชูรส รสดี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็เกลือ แค่นี้ละจ้า ก่อนอื่น เดี๋ยวเอามะระไปหั่นแล้วก็แช่น้ำเกลือก่อนเด้อจ้า เพื่อว่าบ่ให้ขมเกินไปเด้อจ้า เดี๋ยวเริ่มลงมือทำเลยจ้า นี่เด้อจ้า มะระหลังจากแช่น้ำเกลือแล้ว 15 นาที เฮาจะแช่น้ำเกลือ 15 นาที หรือว่า 20 นาทีก็ได้เด้อจ้า หลังจากแช่น้ำเกลือ เฮาก็เทน้ำเกลือทิ้ง ล้างซาวน้ำจักสองสามน้ำเด้อจ้า แล้วเฮาก็จะได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ มื้อนี้จะต้มจืดมะระแบบเป็นท่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาไปต้มน้ำเด้อจ้ะ ต้มน้ำเพื่อจะต้มน้ำซุปก่อนเด้อจ้า บัดทีนี้พอน้ำเดือดแล้วเด้อจ้ะ น้ำเดือดแล้ว เฮาก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยจ้ะ ใส่กระดูกหมูลงไปต้มเลย ใส่กระดูกหมูลงไปจ้า ใส่กระดูกหมูลงไป แล้วก็ใส่อันเนี่ยเครื่องที่ตำไว้เด้อจ้ะ รากผักชี กระเทียม พริกไทย ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ลงไป มื้อนี้ใส่หม้อน้อยไปหน่อยนึงเด้อจ้ะเนี่ย ใส่หม้อน้อยไปหน่อยนึง แต่บ่เป็นหยังดอกจ้ะนี่ ก็ต้มเคี่ยวไปจนว่าซี่โครงหมูกับเนื้อหมูสุกพุ้นละจ้า เฮาต้มไปจักครู่ก่อน เดี๋ยวเฮาก็จะมาปรุงเครื่องเด้อจ้า แล้วระหว่างที่เฮาต้มเด้อจ้า เนี่ยที่มีฟองขึ้นมาเนี่ยของหมูเด้อจ้ะ เฮาจะตักออกทิ้งหรือบ่ตักก็ได้เด้อจ้ะเนี่ย ที่เป็นฟองน้อยๆนี่จ้ะ ตักออกทิ้งก็ได้นี่จ้ะ ตักออกทิ้งนิดหน่อยจ้ะ พอรอให้หม้อเดือด เฮาจั่งจะมาปรุงเครื่องเด้อจ้ะ รอหม้อเดือดก่อน แล้วก็จะปรุงเครื่อง ปรุงรสชาติ หอมพริกไทยจ้ะ หอมหลาย หอมพริกไทยหลายจ้ะ หอมหอม ได้กลิ่นพริกไทยกระเทียมรากผักชีเนาะจ้ะ เพราะว่าตำปนกัน ต้มจืดมันก็จะหอมจั่งซี้ล่ะต้มจืดอะ พวกเจ้าเบิ่งเจ้าพู้นน่ะ ดูหมูตั่ว ซี่โครงหมูแหม เนื้อหมูหลายหลาย พู้นน่ะ หมูหลายหลายข้อยก็บ่มักเดะจ้ะ ให้พอดีพอดีพู้นน่ะ มีแต่เนื้อหมู ซื้อซี่โครงหมูมาแบบที่ว่าเขาเฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยน่ะจ้ะ ชิ้นละประมาณเกือบกิโลแล้วอะ ที่ว่าเนื้อติดหลายๆน่ะจ้ะ เขาจะมีแบบที่ว่าเนื้อติดนิดนึง อันนี้เป็นแบบที่ว่า เนื้อหมูติดหลายน่ะจ้ะ ซื้อแบบนี้มา แต่ว่าหลายก็หลายโพด หลายคักกว่าบ้านเฮาเนาะ อันนี้หม้อเริ่มจะเดือดแล้วเด้อจ้า หม้อเริ่มจะเดือดแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง บัดที่นี่เราจะมาปรุงเครื่องได้เด้อจ้า อันนี้ชูรส ใส่ชูรสจักช้อนหนึ่ง ชูรสแล้วก็รสดีเด้อจ้ะ รสดีใส่ช้อนพูนๆก็ได้เด้อจ้า หรือใส่หลายกว่านี้ก็ได้เนี่ย ใส่หลายแซ่บหลาย เข้มข้นจ้ะ ซีอิ๊วขาว นี่จ้ะ แล้วก็น้ำมันหอย ทัพพีหนึ่ง เร่งไฟแห้งๆก่อนจ้ะ พอเดือดเข้ากันเราค่อยจั่งมาซิมรสชาติเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้า ว่าขาดเหลือหยังค่อยเติมลงไปเด้อจ้า รสชาติเราปรุงได้เนาะ ปรุงแต่งได้รสชาติอาหารน่ะจ้ะ ว่าขาดเหลือหยังเราก็ใส่ลงไป ว่าเรามักแบบใดแซ่บแบบใด นี่เดี๋ยวเดือดแล้วจ้ะ บ่โดนดอกเดี๋ยวก็เปื่อยซี่โครงหมูน่ะจ้ะ ปล่อยให้นางเดือดไปก่อน จนว่าเปื่อย แล้วเราจั่งจะมาใส่ไอ้มะระจ้ะ แล้วเรารอให้เดือดเข้ากันเราจั่งจะมาซิมเบิ่งรสชาติเด้อจ้า ตอนนี้ไฟแรงเริ่มเดือดแรงแล้วจ้ะ พู้นน่ะ เบิ่งดู หอม หอมชื่นใจ เสียดายบ่มีไอ้ผักชีจีนเนาะจ้ะ ใบผักชีจีนไว้โรยหน้าตอนแกงจืดแล้วแล้วน่ะเนาะ เบิดยามแล้วอยู่นี่มันวายแล้วจ้ะ ปีนี้บ่ได้ตัดใบใส่ช่องฟรีซไว้ซ้ำ ทุกปีข้อยสิตัด ทุกปีข้อยตัดที่นี่ข้อยจะบ่ค่อยได้ใช้จ้ะข้อยก็เลยบ่ตัดใส่แช่แข็งไว้เลย หม้อเดือดแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาซิมเบิ่งรสชาติเด้อจ้าว่าขาดเหลือหยังจางหยัง เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน รสชาติแซ่บ แต่ว่าเขาว่าใส่เกลือจักหน่อยจ้ะ ยังบ่ได้ใส่เกลือเลย เติมเกลือลงไปจักหน่อย ใส่หลายเดี๋ยวสิเค็ม ใส่หน่อยเดียวก่อนเด้อจ้า ใส่เกลือลงไป บัดทีนี้เราก็ต้มไปจนซี่โครงหมูสุกก่อนเด้อจ้า เปื่อยดีก่อน ซี่โครงหมูเปื่อยแล้วเด้อจ้าตอนนี้ บัดทีนี้เอามะระใส่ลงไปเลยจ้า นี่มะระใส่ลงไปเลย มะระใส่ลงไปเลยจ้า เต็มหม้อพอดีเลยเด้นี่ พอคนได้พอดีพอดีเนาะจ้ะ จ้ะ แล้วก็ต้มไปจนว่ามะระสุกพุ้นเด้อจ้า เพีย พวกเจ้าได้ยินเสียงแมวข่อยบ่ ข่อยได้ยินเสียงแมวแมวแมวอีกแล้ว ได้ยินเสียงข่อยเว้า ถ่ายวิดีโอนางเตรียมอีกแล้ว เอิ้นข่อยแมวแมวแมวอีกแล้วพุ้น นี่จ้ะ เราก็ต้มไปจนว่ามะระสุกพุ้นละจ้ะ รสชาติก็พอดีแล้ว ซิมเบิ่งแซ่บแล้วจ้ะ รสชาติพอดี ถ้าเพื่อนๆ พากันเฮ็ดกินก็เฮ็ดแบบนี้แหละจ้ะ แซ่บดี หรือว่าจะเฮ็ดมะระยัดไส้ก็ได้เด้อจ้ะ มะระยัดไส้ก็แซ่บไปอีกอย่าง แบบนี้ก็แซ่บไปอีกอย่างเด้อจ้ะ เพราะว่าต้มจืดใส่ซี่โครงหมูนี่ก็แซ่บอีกอย่าง แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ ก็แซ่บทั้งสองอย่าง เดี๋ยวเรารอให้มะระสุกก่อนจ้ะ แล้วค่อยมาดูอีกหนึ่งที ตอนนี้มะระสุกแล้วเด้อจ้ะนี่พุ้นน่ะ เบิ่งดูสุกแล้ว หน้าตาน่ากินบ่พวกเจ้าว่า เดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆ เด้อจ้า นี่จ้า หน้าตาน่ากินบ่จ้ะพวกเจ้าว่าพุ้นน่ะ เบิ่งดู เป็นตาแซ่บเนาะ ต้มจืดมะระจีน ใส่ซี่โครงหมูจ้ะ รสชาติก็แซ่บแซ่บเด้ ลองไปเฮ็ดกินกันเบิ่งเด้อจ้า เมนูเพื่อสุขภาพเด้อจ้ะ เพราะว่ามะระจีนนี่มีประโยชน์มากมายเด้อจ้า เป็นยาคือกันเด้เนี่ย เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าสิถ่ายอย่างอื่นมาให้เบิ่งใหม่อีก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า